ถามก่อนว่าข่อยจบหยัง คือสิอยากได้เงินเดือน 15,000 เขาพากันเว้ากันด่าข่อยอยู่นี่ จบหยังว่าคืออยากได้เงินเดือน 15,000 เขาจบสูงก็ยังบ่ได้ว่าซั่น เอ้า ก็ซุมเจ้าอยากให้ข่อยเฮ็ดงาน บ่แม่นติ ข่อยก็ให้ซุมเจ้าหาเงินเดือนให้เดือนละ 15,000 มันจั่งสิพอกิน เอ้า เข้าใจบ่ ข่อยบ่ได้ว่าข่อย นี่แหละคนเฮาน่ะพี่น้อง เวลานั้นพอเฮาเว้าคืน ก็ว่าเฮานี่เว้าใหญ่ จบอีหยัง เรียนอีหยังมา มีความรู้ส่ำใด จั่งสิอยากได้เงินเดือน 15,000 คู่มื้อนี่บ่ได้จำเป็นต้องมีความรู้ คนลาวเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยก็เงินเดือน 10,000 กว่าบาทจ้า บ่มีดอกเงินเดือน 7-8 พันน่ะ บ่มีดอกสมัยนี้หั่น ไปดูแลคนแก่นะก็ 10,000 กว่าบาท บางคน 20,000 พุ้น ค่าแรงมันสูงแล้วจ้า ทุกวันนี้น่ะ เข้าใจบ่ ไม่จำเป็นว่าจบอะไรหรอก ขอแต่แค่ขยัน คนเฮานะ บางคนมีความรู้ก็เงินเดือนบ่ฮอด 15,000 ก็มีจ้า มันก็แล้วแต่สถานการณ์ แล้วแต่งาน แล้วแต่การ แล้วแต่เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ
ประสบการณ์
เขาแล้วแต่ประสบการณ์ คุณมีประสบการณ์ไหม นะ ถ้าไม่มีประสบการณ์คุณเอาแค่นี้ก่อน ถ้าคุณมีประสบการณ์เราก็ดูงานคุณก่อน ว่าคุณทำได้เหมือนที่พูดไหม ก็บอกให้ข่อยไปหางานเฮ็ด บ่าวเพชรไปหางานเฮ็ด สาวมนไปหางานเฮ็ด ว่าซั่น เอ้า ข่อยว่าหางานเฮ็ดแล้วให้ข่อยได้เงินเดือน 15,000 เด้อ ผัวข่อย 15,000 เมียข่อย 15,000 เดือนหนึ่งก็ 30,000 เฮ็ดยูทูบนำอีก บัดนี้ข่อยจั่งสิพออยู่พอกินพอใช้ ข่อยก็ว่าจั่งซี้แหละ ว่าแนวใดซะ ข่อยเว้าผิดหม่องใดล่ะเว้านั่น ข่อยเว้าผิดหม่องใดล่ะเว้านั่น
เพราะว่าบ้านเช่าเข้าซื้อเลย
อ้าว บ้านเช่าเข้าซื้อสิ ไปทำงาน
ใช่ ทั้งดูแล
ได้ยูทูบข่อยก็ต้องได้เฮ็ดนำ ความหมายข่อยนะ บัดพากันมาว่าให้ข่อยเรียนจบอีหยังคือเว้าใหญ่ เอ้า กูบ่ได้เว้าใหญ่ กูเว้าคู่มื้อ คู่มื้อนี่กูเฮ็ดยูทูบกับผัวกู กูก็คือกูเว้าหั้นแหละ กูบ่อยากเว้าดอก มันบ่พอใช้ เข้าใจบ่ อันนี้เมื่อมันไม่พอใช้ก็หางานทำสิ เอาหางานทำก็หาให้แน่ ข้อยบอกให้ซุมเจ้าหางานให้ข่อย ข้อยบ่ได้ให้ซุมเจ้ามาด่าข่อยได้ คนเฮาซุมื้อบ่จำเป็นต้องว่าเรียนสูงเรียนต่ำดอก สิบอกไว้ให้ ขอแต่คนมันบ่มีความรู้ ไปเฮ็ดงานเลี้ยงตัวเองมันก็เลี้ยงรอด คนเฮาน่ะขยันอยู่ไสก็อยู่ได้ ขอแต่ขยัน ขอแต่มีความอดทน อดทนกับคำเว้าคำจาของคน ถ้าไปอยู่ไสบ่มีความอดทน ถืกเจ้านายว่าให้นิดหน่อยๆ ออกงานน่ะก็คืออยู่บ่ได้ ความพึงพอใจ ว่าซั่นซะ ถ้าเงินเดือน 50,000 นะ สิเว้ามาบ่แดกนะ เจ้านายนะ ข้อยก็บ่อยู่นำ ข้อยก็บ่เอาจ้า สิบอกไว้ให้ สมัยนี้คนลาวเขาไปทำงานที่ประเทศไทยนะเด้อ สิบอกให้ เป็นแม่บ้านเดือนละ 12,000 ปัจจุบันนี่ แม่บ้านเดือนละ 12,000 วันเสาร์ วันอาทิตย์เขาจ่ายเพิ่มอีก 500 บาท นะ สิบอกไว้ให้ เออ กินอยู่กับเขา ครบอยู่ในนั้น เออ ถ้าไล่เฉลี่ยแล้วกินอยู่นำเขาเงินเดือน 12,000 ก็เท่ากับเงินเดือน 20,000 บาทนะ
ใช่
เพราะว่าอะไรรู้ไหม
เพราะว่าเราประหยัด
เราอยู่กับเขา ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่ากิน ค่าอยู่ เราอยู่กับเขาหมดเลย
ใช่
มีแต่ว่าเงินเดือนเราออกมาเราซื้อของใช้ส่วนตัวแค่นั้นเอง
ใช่ ใช้ซื้อครีมทาหน้า
แม่น
ซื้อยาสระผมแค่นั้นเนาะ
แค่นั้นแหละ บอกเมื่อวานนี่ว่า เออ ซุมเจ้าอยากให้ข่อยบอกกับผัวข่อยไปเฮ็ดงาน ดีกว่าจะมานั่งพูดนั่งด่าคนแบบนี้ เอ้า ข่อยก็ด่าคือเก่าหั้นแหละเนาะ คนมาด่าข่อย ข่อยก็ด่าคือเก่าหั้นแหละ เออ บ่ว่าดอก ไผด่ายังกะสิหลอกอยู่คือหมานี่ เออ ข่อยก็ด่าคือเก่าหั้นแหละ เว้าบ่ม่วนก็เว้าบ่ม่วนคืนแล้วแหละ ก็ยากนำบ่แม่นบ่ อยากให้เฮ็ดงานเฮ็ดการบ่แม่นติ ข่อยก็ว่า เออ ถ้ายากแน่เด้อ ให้ได้คนละ 15,000 เป็นไปได้มีที่พักอาศัยอยู่นำยิ่งดี นะ บัดมาเล่นประเด็นกับข่อยว่าเจ้าจบหยัง เจ้าเรียนหยัง เรียนจบหยังมาคือเว้าใหญ่แท้ว่าซั่น เอ้า ก็เว้าใหญ่แล้ว เออ กูบ่ได้ว่าดูถูกเงินหมื่น เงินหมื่นมัน ถ้าเฮามีค่าใช้จ่ายหลายอย่างมันก็บ่พอกิน นอกจากเฮาบ่มีหนี้มีสินเลยล่ะ เงินเดือน 10,000 อะ โอเค เฮาอยู่ได้แม่นบ่ เออ หมื่นปลายเฮาอยู่ได้เด้ต่อเดือน เออ แต่นี่อะไร ทั้งจะค่าเช่าบ้าน ทั้งจะค่าเลี้ยงดูลูก ทั้งจะค่าน้ำมันรถ ทั้งจะเลี้ยงหมา ทั้งจะค่าเช่านั่นอันนี้ ทั้งจะค่าบัตรเครดิต เออ มันก็มีหลายๆ อย่างหลายๆ ค่า ทั้งจะค่าครีม ค่าเครื่องสำอาง ยังบ่ได้รวมค่ากินค่าอยาก มันสิพอว่าซะ ก็มันบ่พอใช้ ถ้ามีหนี้มีสินน่ะ เออ ถ้านอกจากคนบ่มีหนี้มีสิน บ่มีหนี้หยังเลย เงินเดือนออกมา 15,000 โอ้ย เงิน 15,000 เก็บเข้าบัญชีซะ 5,000 กินซะเดือนหนึ่ง 10,000 ค่ะ กับครอบครัวน่ะ มันก็อยู่ได้คนเฮาน่ะ เออ แม่นหยังบ่มานาบ่
ตั้งอยากส่งเสียง
อันนี้แบบพากันมาเว้าใส่ข่อยว่าเจ้าจบหยัง กูบ่จบหยังดอก กูไปเฮ็ดงานสมัยตะกี้กูก็ได้เงินเดือนเป็นหมื่นคือกัน เออ กูไปเลี้ยงหมาอยู่กรุงเทพฯ ตะกี้เฮ็ดงานบ้านเลี้ยงหมานำ ข่อยเงินเดือนกู 12,000 สมัยน่ะ เออ 12,000 กับวันอาทิตย์อีกเขาจ่ายกูอีก 500 บาท เออ ตะกี้นะ กินอยู่นำเขาอีก ถ้าไล่เฉลี่ยแล้วก็เดือนละเกือบ 20,000 ทั้งข้าวของที่เจ้เพิ่นซื้อมาให้เฮาอีกได้ยังบ่ได้ไล่ บางเทื่อเสื้อผ้าหน้าแพรเราไปเที่ยวต่างกระบอกจังหวัดมา แล้วก็ซื้อมาฝากลูกน้องแม่นบ่ แนวอยากแนวกิน อะไร เรียนสูงขนาดไหน อยากได้เงินเดือน 15,000 ว่าซั่น ห่วย สมัยนี้มันเลือกได้เด้อ สิบอกให้ เออ ถ้ามันบ่ได้ดังใจเฮาสิไปเฮ็ดเฮ็ดหยังล่ะ เออ พอใจเฮ็ด เออ แถวต่างจังหวัดเฮานี่ บ้านเฮานี่เนาะ มุกดาหารบ่ แถวนครพนมพนมนี่ เออ กันมือเดือนละหมื่น 11,000 แม่นบ่ บางหม่องก็ยังมื้อละ 300 บาทอยู่ ยังค่าแรงขั้นต่ำอยู่ว่าซั่นซะ บางหม่อง แต่ก็เป็นบ้านนอกเฮา ใกล้กัน ใกล้บ้านเฮาก็บ่เป็นหยังเนาะ อันสมมุติว่าถ้าขึ้นทางกรุงเทพฯขึ้นไปละพุ้น ตั้งแต่โคราชขึ้นไปละบ่มีแล้วพี่น้องเอ้ย เงินเดือน 8,000 9,000 น่ะมันบ่มีแล้วสมัยเนี้ย ซั่นคนลาวเขาบ่เห่อไปประเทศไทยดอก ถ้าเงินเดือน 7-8 พันอยู่ลาวเขาก็ได้คือกัน เออ อยู่ลาวก็เงินเดือน 5 ล้าน 6 ล้าน 5-6 ล้านก็ 7 8 9 พันบาทเลย สิว่าจังได๋ซะ เขาก็ได้คือกัน อยู่ลาวก็ได้ บ่ได้มีความรู้หยัง คนใช้แรงงานคือกันนี่แหละ ตามนั่นแหละ อย่าสิมาว่าว่าข่อยเว้าใหญ่ กูเว้าตามความเป็นจริง เออ ถ้าบ่ได้ 15,000 ไผได้สิเฮ็ดงาน กูเฮ็ดหยังเพื่อ แต่กูเฮ็ดยูทูบกูก็ได้เดือนละ 15,000 เอาได้ไหม ถ้าสิเว้านะ เออ บัดมาเว้าใส่เฮาสิได้เท่าใด สิจั่งเฮ็ดจั่งใด คือจักเว้าได้อยากได้เงินหลายแท้ เอ้า ก็สูอยากให้กูเฮ็ดงานเนาะ กูก็ให้หางานให้ กูเฮ็ด สูมาถามกู กูเรียนจบหยัง กูเรียนจบ ป.2 เออ เรียนจบ ป.2 ชีวิตนี่เคยผ่านหยังมาบ่ เออ งานร้านอาหารกูก็เฮ็ดมาแล้ว เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ ร้านเสริมสวยกูก็เฮ็ด เลี้ยงผู้เฒ่ากูก็มาแล้ว ไปเฮ็ดงานบ้านกูก็มาแล้ว เลี้ยงเด็กน้อยกูละ ล้างรถ เติมน้ำมัน เออ ตัดหญ้า เฮ็ดคนสวน กูเฮ็ดมาเบิดแล้ว เก็บหมากไม้หมากตอก กูเฮ็ดมาเบิดแล้ว บ่มีมื้อใดว่ากูบ่ได้เฮ็ด จนกูมาอยู่กับผัวนี่แหละ มาเฮ็ดยูทูบบาดนี้ จั่งบ่ได้เฮ็ดงานนี่
ตัดหญ้ารับจ้างก็เฮ็ดมาแล้ว
เฮ็ดมาแล้วจ้า อยู่สวนจ้า สวน เติมน้ำมันกูก็เป็นมาแล้วจ้า เติมน้ำมันกูก็มัน เสริมสวยกูก็เฮ็ดมาแล้ว เออ ล้าง อันหยังก็ล้างก๋วยเตี๋ยว เออ ตั้งแต่ 6 ทุ่มฮอดตี 4 กูก็เฮ็ดมาแล้วจ้า อยู่กรุงเทพฯนั่น เออ สมัยนั้นมื้อละ 150 บาท ตอนนี้ 4 กูก็เฮ็ดมาแล้วจ้า อยู่กรุงเทพฯนั่น เออ สมัยนั้นมื้อละ 150 บาท ตอนนี้เว้าตอนเป็นสาว เป็นสาวพู้นแหละ แต่ก่อนยังบ่ทันได้บ่าวเพชรอันนี้ค่ะ เออ มื้อละ 100 เฮ็ดมาเบิดแล้ว ประสบการณ์ล้วนๆจ้ะ บ่ต้องมีความรู้กูนะ ประสบการณ์ในแรงงานนี่ เออ เฮ็ดมาเบิดแล้ว ไปไต่ปูหาปูตามคลอง เก็บมาขายโตละ 5 บาท โตละ 3 บาท กูก็เฮ็ดมาแล้ว ไปหาปูอะ ตั้งแต่เวลาน้ำลงตี 1 จนฮอดตี 4 หากะปู เออ ก็ไปหามาแล้วจ้ะ ลงคลอง งูก็เลื้อยลายเลื้อยลายอยู่ในคลองนะ งูนะ เออ กูก็สู้มาเบิดแล้วจ้า ชีวิตกูนั่น เออ ยังบ่ได้อย่างเดียว ยังบ่ได้ทันเฮ็ดอย่างเดียว อาชีพเดียวคือขายหอย ยังบ่ทันเฮ็ดอันนี้ อยากลอง มันเฒ่าแล้ว อายุก็บ่ได้แล้ว มันเลยบ่ได้ซ้ำนี่ เออ ถ้ามันเป็นสาวคือตะกี้ก็สิไปซะ เออ สิให้บักแมงดาอยู่เฮือนกับลูกมัน กูไปหาขายหอยว่าซั่นซะ เออ อยากเฮ็ดว่าซั่นซะ เดี๋ยวนี้เฮ็ดบ่ได้แล้ว มันเบิดสภาพแล้วว่าซั่นซะ เออ ชัดเจนนะบัดนี้หั่น เออ ไปแล้ว ห่วย ข่อยละชีวิตข่อยละมาจมปักอยู่กับลาวนี่ 10 กว่าปีนะพี่น้อง บ่ได้ผีหาหยัง ข่อยละชีวิตข่อยละมาจมปักอยู่กับลาวนี่ 10 กว่าปีนะพี่น้อง บ่ได้ผีหาหยัง